กินแต่น้ำเย็นเจนุกอะชอบกินน้ำแข็งน้ำเย็น เดี๋ยวจะกินน้ำอุ่นละ กินน้ำแบบไม่เย็นอะ สวัสดีค่ะมาแม่ๆทุกคน 2,000 คนคนดูเยอะมาก เฮ้ย ตื่นเต้นเนาะ ทั้งงวดนี้เข้านะ บอกเลยว่าปัง ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ คนดูเยอะจังเลย รอหรอ
อย่าทะลึ่ง ที่ตก
ลิงก์ด้านล่างนะคะ มาใครพร้อมแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์
มันกินไหม มันกิน
อย่าสู้ให้มัน
ขออนุญาตโชว์ผลงานนะคะ
นั่งลง
นั่งลงมอบมอบ มอบเนี่ยขูดหามอบมอบ
มอง
มอบ
สวัสดีค่ะเจนุกผอมลงมากอ่ะมา
มอบก่อน มอบ
อันนี้นะคะเลขความฝันงวดวันที่1นะคะ งวดวันที่1งวดวันที่1นะคะเดือนที่แล้ว17นะคะใครได้บ้างงวดนี้
ไปยื่นเสื้อฉันไป
ใครได้บ้างใครได้บ้างงวดนี้นะคะ17เลขฝันนะคะ งวด วันที่1เดือนที่แล้ว1เดือนที่แล้วนะคะ อ่ะขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเร็วมาเป็นกำลังใจให้เจ๊หน่อยเพจปิดกั้นนะคะตอนนี้เพจปิดกั้นหนักมากเลยนะคะ เพจแบบ เปิดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยเร็วอุ้ยแชร์น้อยจังเลย นี่นะคะงวดวันไหนใครได้งวดนี้17บ้างใครได้17พิมพ์ว่าได้17มา งวดแรกเลยที่ฝันวันงวดแรกนะคะ
มอบ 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 มอบ
17แล้วก็เข้า61นี่นะคะ
มอบก่อน
ไหนใครได้บ้างวันนี้มีคนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
พอแล้ว
ได้ค่ะ17 2คูณ2 200คูณปังมากถูกค่ะ17 17นะคะงวดวันที่1นะคะ1เดือน7ใครได้บ้างงวดนี้เลขความฝันแตกไปนะคะ แล้วงวดที่2นะคะงวดที่2นี่ค่ะเข้า05ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าฝันเห็นเลข15แล้วก็05อยู่ข้างล่างแล้วเข้า05ตรงๆเลยนะคะ05มีใครได้อีกบ้าง05ตัวเล็กๆ15ตัวใหญ่ๆนะคะ นะคะ05ตัวเล็กสวัสดีเกือบ 3,000 คนแน่เยอะมากเลยนะคนดูเยอะมาก คนดูเยอะว่ากเยอะเวอร์เยอะวางเยอะอลังการเวอร์ เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเขียนให้
อย่าปังมึงโดนค่ะ
เอาจริงนะเลขฝันเจ๊อะเจ๊ฝันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วไม่ได้ฝันเมื่อคืนนะฝัน 2-3 วันที่แล้วแล้วก็เลยแบบ อ่ะเลขเนี้ยแหละ คิดว่าน่าจะเลขนี้ ไม่รู้นะว่าคิดเลขเยอะเกินจนแบบว่า คิดเลขเยอะเกินจนแบบว่า ยังไงอะ คิดเลขเยอะจนแบบว่าคิดเยอะหรือเปล่าแต่ว่าฝันว่าฝันเอาตรงนะอันนี้รอบนี้ฝันแบบฝันว่าหวยออก ฝันว่าแบบฝันว่าเลขออกตัวนี้นะคะ เลขออกตัวนี้ล่างเลขออกอีกตัวหนึ่งบนฝันเลขบนล่างอ่ะฝันเห็นเลขบนล่างอ่ะ ก็เดี๋ยวดูกันไปนะคะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะมา ได้05ค่ะได้05 100อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวขอดูแชร์ก่อนสิใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะเจ๊เปิดกลุ่มให้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ กดเข้ากลุ่มได้เลยนะคะกลุ่มฟรีนะคะเต็มคือเต็มทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยนะคะ เต็มคือเต็มนะคะ05อันนี้15อันนี้17อันนี้05เข้าไปแล้ว2งวดติด แป๊บหนึ่งนะทุกคนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบนะอย่าเร่งเจนะ รีบกดเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ งวดวันที่1 เดือน8เนาะ1 เดือน 8ขอคนละ1แชร์นะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกนะคะรีบกดเข้าได้เลยนะคะ ไม่เสียตังค์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ งวดวันที่1 เดือน 8ปีนี้ก็จะเป็นวันครบรอบแตก3ตัวงวดที่2นะคะของ พรุ่งนี้นะคะเป็น งวดที่แล้วปีที่แล้วเจ๊เข้า261 3ตัวนะคะ <coughs> รีบกดเข้ากลุ่มได้เลยนะทุกคนทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยนะคะลิงก์ด้านล่างก็คือเป็นกลุ่มฟรีของเจนุกเองค่ะเพราะว่า เผื่อแบบใครที่ยังไม่มีงบไม่มีเงินในการสมัครเข้ากลุ่มนะคะใครที่ยังไม่มีงบไม่มีเงิน ไม่ต้องอย่าเพิ่งโอนเงินบูชาของก็ได้ให้เจ๊แบบว่า เข้ากลุ่มก่อนนะคะ โอเค ฝากอุดหนุนด้วยนะถ้าสินค้าออกมานะคะ วิตื่นเต้นนะคนดูเยอะ มา เดี๋ยวทุกคนหาว่าลำไยอีก ฝันนะคะฝันว่า ฝันเห็นบนล่างอ่ะไม่รู้ว่า
เฮ้ย
ฝากอุดหนุนลดน้ำหนักเจด้วยเด้อ คอยเข้าอีกนะงวดนี้ คอยเข้าอีกนะ คือแบบ ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยอีปัง
ฝากอุดหนุนด้วยเด้อ คนดูเยอะมากคุณพระ บังเอิญป่ะบังเอิญป่ะ ฝันแบบเนี้ยฝันว่า อันนี้ออกบนอันนี้ออกล่าง นะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะ ผิดถูกอย่าว่ากัน ฝันเลขตัวเดิมเลขที่ชอบเลยทุกคนเจ๊ชอบ91แล้วก็ฝัน91แต่ติด06ไว้ด้วยนะเพราะเห็น แบบฝันบนล่างอะแต่ก็แบบ ไม่รู้ว่า อย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะผิดถูกอย่าว่ากันนะ หรือคนดูเยอะมาก คนดูเยอะมากเยอะจริง โอเคนะ ใครไม่ทันนะคะทันเปล่า ทันแหละ ขอให้เฮงๆนะ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เจ๊จัดแล้วเจ๊พอเจ๊ฝันปุ๊บเจ๊ซื้อก่อนเลยเอานี้ตรงๆนะคะเจ๊ซื้อ ในกองสลากพลัสแล้วก็เนี่ยอะไรนะ สลากดิจิตอลอ่ะเจ๊ซื้อสองไอ้นี่เลย เจ๊แบบจัดเลยอ่ะจัดเต็มแม็กอ่ะ ฉันฝันฉันก็ต้องหาซื้อก่อนนะคะ อุ้ยทุกคนผิดถูกอย่าว่ากันนะบังเอิญนะคะและเลขเนี้ยเจ๊ให้ไปนานแล้วจริงไม่จริงให้ไปนานมากแล้วนะ ขอให้เฮงๆนะ เฮงๆนะคะ ลงกู